ข้าวจ้ะ
ไม่กิน นี่คุณไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก แล้วทำไมหนูไม่เรียกแม่ว่าแม่ล่ะ
ป้า ออยเขาจะพูดอะไรอย่าพูดกับใครเนี่ยป้าไม่ต้องยุ่งเลยปะ ฮะ
นี่ ให้มันน้อยๆหน่อยนะยังเด็กกันทั้งคู่ผู้ใหญ่เตือนน่ะ ฟังกันไว้บ้าง
แล้วคุณเป็นพ่อผมเหรอฮะ
เอาไอ้นี่
นี่จะทำอะไรคะ ถ้าคุณทำบาสแม้แต่ปลายเล็บคุณโดนฉันแน่
คุณทำไงดีอะถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยลูกเราเสียคนแน่เลย
เดี๋ยวก่อนลูก ตั้งใจเรียนนะรู้เปล่า
เออรู้แล้วไม่ต้องบอกหรอกรำคาญ
นี่ช่วยทำให้แม่เขาสบายใจหน่อยได้ไหมหรือทำตัวให้เหมือนคนอื่นเขาบ้างอะ
นี่คุณอย่าเสลอมาสอนฉันได้ปะฉันบอกไว้ยังไงจะไปไหนก็ไปไปจะเข้าโรงเรียนหงุดหงิด ไปได้ก็ดี ที่รัก
ที่รักรอนานไหมครับ
ไม่นานเลยไปรีบไปกันเถอะเดี๋ยวครูมาเห็น พี่บาสไหนพี่บอกว่าพี่จะพาไปดูหนังไงทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็นี่ไง มาดูหนัง Netflix ของพี่ไง อย่าทำเป็นใส่ซี่หน่อยเลยนะ พี่รอมานานแล้ว
เออพี่บาสเราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะเรื่องนี้ว่าออยไม่พร้อมอ่ะ
แต่พี่พร้อมไง
ไม่พี่บาสพี่บาสไม่นะไม่พี่บาสไม่ ขอบคุณนะคะที่มาช่วยหนูอ่ะถ้าไม่งั้นนะหนูเสร็จมันแน่ นี่มันอะไรอ่ะทำไมมองหน้ากันแบบนั้นน่ะ
ฉันพยายามเป็นพ่อแท้ๆของแกแล้วแต่แกมันดื้อ ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะเป็นผัวให้แกเอง <laughs>
ฉันนึกอยู่แล้วเชียวว่าแกต้องเป็นคนแบบนี้
เมียจ๋าเก่งไม่ได้ทำอะไรนะ
แกไม่ได้ทำอะไรเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรจริงๆ
อย่ามาตอแหล ฉันกับแม่ฉันนะวางแผนกันไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนพี่บาสอะที่แกคิดว่าเป็นพวกเดียวกันอะ เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องฉันเว้ย
ทำเหมือนเดิมนะตามแผนนะโอเคปะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นคนแบบนี้เสียแรงที่ฉันไว้ใจ
ได้ เดี๋ยวพวกมึงทุกคนเจอกู
ก่อนจะเจอมึงอะมึงเจอนี่ก่อนอืม
โอ้ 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 โอ้
<laughs>